ใจเย็นๆ ค่ะ อันนี้ทุเรียนของชาบู ผัก ต่อไปกาแฟปลาแซลมอน อ่ะ คักอีหลี ตัวหนึ่งกินทุเรียน อีกตัวหนึ่งกินปลาแซลมอน ลูกสาวฉัน อ่ะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อ่ะ
อีกตัวหนึ่งได้กลิ่นทุเรียนแล้ววิ่งหนี
อันนี้แซลมอน อันนี้ทุเรียน
ตัวดำเนี่ยไม่กินแซลมอน
แต่ชอบทุเรียนมาก ตัวหนึ่งกินปลาแซลมอนนะคะ กาแฟ อ่ะ พอยัง โอ้ยเนาะ อ่ะ
อ่ะ
อ่ะ แฟร์ แฟร์ โอ้ย แฟร์ชอบมาก กินแต่แนวเปลืองตังค์ นี่ โอ้ แม่จะได้กินไหมเนี่ย นาทียัง
น่าฟิน น่าฟิน
อ่ะ อ่ะ โอ้ ดูหน้าลูกแต่ละตัว โอ้ย แซ่บ แซ่บ พอละ เอา บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย